มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับกลับเอาของขวัญ สวัสดีท่านผู้ชมที่สุดแสนจะน่ารักทุกท่านนะครับผมเมื่อกี้ใครถามมาเล่นเมืองไหนนะ LAST CITY ไงครับผม ไม่ได้เข้ามาประมาณสองวันนะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยครับเข้ามาต่อ story นิดนึงอยากขี่โลมา ฮัลโหลครับ
มาแล้วเหรอ
ใช่ครับอยู่ไหนอะ
คิดถึงจังโอกาลาดแดงค่ะ
อยู่ไหนครับ กระดาษแดงเหรอ
ได้
โอเคเดี๋ยวไปหา
คนไหนสวยที่สุดก็คนนั้นแหละ
โอเคงั้นรอเลยนะคนไหนสวยสุดก็คนนั้น เจอแล้ว เอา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 
พ่อหนุ่มตัดอ้อย
สวัสดีฮาฟู
สวัสดีครับ
ทำอะไรเปรี้ยวๆคนเดียวเนี่ย
ไม่รู้จะไปทำอะไรครับกำลังคิดถึงคนถามอยู่ละมั้ง
อะไรนะ
คิดถึงคนถามอยู่อ่ะ
แล้วหน้าไปโดนอะไรมาเนี่ยช้ำๆเนี่ย
พอดีแบบคู่อริเยอะเลยโดนกระทืบมาครับ
ไหนใครทำหนูบอกพี่สิ
อยากกอดจังเลยคิดถึงกอดหน่อยสิ
ทำไมหนูสูงกว่าพี่
เอ้ยหนูกินนมเยอะอะ
เห็นเล็กจิ๊ดนึง
เล็กจิตนึง
ดูดิ นึกว่าไปขับรถคว่ำมาไงหรือแบบไม่มีคนขับรถให้
พอดีเลยขับรถไม่ค่อยเป็นเลยดิ
เพิ่งขับไม่ค่อยเป็นเมื่อกี้หรือเปล่า
ขับรถไม่ค่อยเป็นนะสอนสอนได้นะ
ต้องจับเกียร์ก่อนนะ
จับมือสอนไม่ได้หรอ
อยากให้จับอะไรอ่ะ
จะจับมือสอนไง
จับตรงนี้ตรงนี้
พี่
หรือตรงนี้เนี่ยต่ำๆหน่อยตรงนี้
ไม่กอดหนูเลยอะกอดสิ
อ่า
บอกให้กอดหนูไง
คิดถึงไหมครับ อุ๊ย
กอดหนูสิ
รุนแรงจัดครับแป๊บหนึ่งนะครับพี่เราแป๊บหนึ่งนะ
ครับน้องงั้นพี่รอนานจริงเหรอ
โหดจังวะ นี่ไงล่ะบังอาจมาห้าวเหรอ เอ้ยเอาเอา
บอกให้กอดมันเจ็บนะเว้ย
เอ้ยไม่เจอกันหลายวันทำไมเป็นอย่างเงี้ยมันซาดิสอะไรขนาดนี้
แล้วหัวโขกหนูทำไมพี่ไม่กลัวหนูเจ็บหรอ
เฮ้ย ก็หนูไอ้เนี่ยพี่หมั่นไส้อ่ะ มามากอดดีๆแล้วอะ
ยังไม่หายคิดถึงเลย
กี่ครั้งอะครับถึงหายคิดถึง
อืมไม่เยอะหรอกห้าร้อยล้านครั้งก็พอปะเริ่ม มาคิดถึงจังเลยครับ
ก็
คิดถึงมากๆเลยครับ
เข้ามาหาแล้วนี่ไงคิดถึงก็เข้ามาหาแล้ว
แล้วได้ของขวัญหรือยังอะ
เสร็จหรือยังครับของขวัญอะที่บอกว่าจะเนี่ย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ใช่เดี๋ยวส่งให้ไม่รู้ว่าจะชอบหรือเปล่าแต่ว่าตั้งใจให้นะโอเคไหม
โอเคครับ
อาจจะไม่ใช่ของขวัญที่มากมายเลยแต่ว่าตั้งใจให้จริงๆส่งให้แล้ว
เฮ้ยเป็นรูปผมเหรอเนี่ย ขอบคุณนะครับ
ครับ
อยากขี่โลมาจัง
ฮะ
ขี่ได้ไหมวันเนี้ย
อะไร
ไปที่อื่นกันไหมครับ เดี๋ยวพาไป ที่ดีๆอะไรเงี้ย
ได้จะไปไหนอะ
อยากทำมากๆอ่ะตอนนี้อยากทำแบบมาก
อะไรของพี่เนี่ย
ๆนี่ก็ต่อยไม่พักเลยเนาะสงสัยชอบแรงๆเดี๋ยวจัดให้ขึ้นมา เร็วหนู แต่บ้านปูไว้ทุกคน ไปจัดไป
อยู่กับผู้ชาย
แก๊งเรียกหรือเปล่าถ้าแก๊งเรียกก็ไปหาแก๊งได้นะ
ไม่ได้เรียกครับเขาถามเฉยๆว่าทำอะไรกันอยู่
อืม แต่ฮีโร่ขอเวลาแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆ จอดรถดีๆก่อนบ้านพี่เองตรงเนี้ยเอาจริงอ่ะ
ใช่เหรอซื้อไว้ตอนไหนไม่เห็นรู้เรื่องเลย
มามะมามะลงมามะ
พี่
มาไหมจะเข้าบ้านไหมเข้าไปคุยกันเฉย
โอเคคุย คุยอะไรคุยตรงอื่นไม่ได้เหรอ
ๆชั้นบนนะ
ชั้นล่างก็มีคุยเยอะแยะ
แต่ชั้นบนมันมีที่นอนไงมันก็แบบว่ามันก็นุ่มอ่ะมันก็นอนคุยอ่ะอะไรเงี้ย
คุยข้างล่างนี่แหละ
สะดวกข้างล่างเหรอ
คือพี่จะไปข้างบนทำไมมีข้างล่างก็มีมีของกินด้วยหนูหิว
งั้น งั้นสะดวก สะดวก สะดวกบนโซฟาตรงนั้นไหมทางนั้นอะตรงนั้นอะ
ก็ไปนั่งคุยกันตรงนั้นก็ได้
ไปสิไปสิ ไป เดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
ก็ไปสิ
หนูไปก่อนเลย
ไม่เอาไปด้วยกลัวผี
มันแค่ตรงนั้นเองหนู พี่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงหนูก็ไปก่อนเลย
พี่ พี่ตุกติกอะไรหรือเปล่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมาจ้วงหนูนะเว้ย
ไม่จ้วงเอาพี่จะจ้วงอะไรเราพี่จะจ้วงได้ไง
มีอาวุธหรือเปล่าเนี่ย
มีมีดเล่มนึงแต่มันไม่แหลมมันจุกกันดิ โดนเข้าไปอ่ะ <laughs> เย้ยเขาไม่ขึ้นข้างบนว่ะ งั้นเรานั่งคุยกันแบบใจเย็นเนาะ
คุยอะไรอะ
บอกให้นั่งก็นั่ง
แล้วพี่ดุหนูทำไม
โอเคอันนี้คือถ้านั่งของพี่ดูก็รู้นะว่ามันขนาดไหนอะ
หมายถึงเสื้อเหรอ
หนู ดูไม่ออกจริงเหรอว่าอะไรที่มันแบบว่ามันทำให้ต้องเป็นอย่างเงี้ย
ก็เสื้อไงเสื้อใหญ่ไงก็ต้องมีพื้นที่ให้เสื้อ
วันนี้ไปทำอะไรมาบ้างครับ
วันนี้ก็ เหมือนเดิมก็ไปฟาร์มมาแล้วก็ไปเล่นลูกปูนมาครับ ก็ airdrop เล็กๆน้อย
อ๋อ
ๆใช่
คือพี่เพิ่งเข้ามาไงแล้วทีนี้แบบ พี่ต้องใช้เงินอะ เพื่อจะ เราสัญญากันไว้ว่าอะไรเราจะซื้ออะไรกันนะ
ก็กาแฟกับสเปรย์ค่ะ
เราซื้อไหมวันนี้ คุณลูกค้า แป๊บนึงนะมันก็เออแล้วแต่หนูจะให้เลยก็ทุกครั้งหนูก็ให้พี่แบบเยอะตลอดเลยพี่ก็เกรงใจนะบางที
งั้นขอฟรีเลยละกัน
ตอนนี้พี่มีอยู่สองแสนแล้วอ่ะมันก็มันก็พออยู่แล้วอ่ะไม่น่าจะได้ใช้อะไรมากหรอกเอาฟรีไหมรอบนี้
ไม่เป็นไรพี่เก็บไว้ก่อนหนูยังไม่ได้ใช้เดี๋ยวหนูค่อยไปเอาด้วย
เอาฟรีไหมพี่ถาม
เอา
ปะขึ้นข้างบนกัน
ฮะซื้อขโมยไม่ได้เอาตอนนี้
เอาฟรีไง <laughs> ไม่ไปถึงเอา
ไม่ถึง เอาอะไรเนี่ย
A few moments later.
อาบน้ำหอม
ใช่
ๆนี่ปะตรงนี้ไหม
ใช่แล้ว ไอ้หนูไม่มีสบู่อ่ะ
มีครับมา มามะ
ถูให้หน่อยดิ
อะไรนะ
อ๋อไม่ใช่แบบกิฟให้หน่อย
ทีนี้เราจะเป็นกลิ่นเดียวกันแล้วนะเพราะว่าเราสบู่ยี่ห้อเดียวกันนะ
ติดกลิ่นพี่มากเลย
นกแก้วนะ
อ๋อ พี่หนูกลัวผีอ่ะมาอยู่เป็นเพื่อนหน่อยสิ
ก็อยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวรอสุภาพบุรุษครับ
หนูกลัวผีอะเข้าไปข้างในเป็นเพื่อนหน่อย
ถ้าหนูต้องการงั้นก็ เข้าเลยครับเข้าเลย
ห้ามห้ามแอบมองนะครับ
ครับไม่แอบหรอก
อยู่เป็นเพื่อนก็พอ
โอ้ โหโลมา
ฮะ
สวัสดีครับคุณผู้ชายหลับสบายไหมเอ่ย เดี๋ยวเขาก็ไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชายใช่ไหมครับ
ฮะ
ฝากดูต้นทางให้ผมหน่อยนะ
ครับ
เดี๋ยว พูดอะไรของเขาเนี่ย
พี่ก็อาบน้ำแล้วหนูก็อาบน้ำแล้วมันจะเหลืออะไรอีกหลังเตียงก็นุ่มที่นี่
โหพี่ใจเย็นพี่เบรกแตกแล้วเนี่ย
หนูนอนเนี่ยนอนไหม
กล่อมนอนหน่อยสิ
มันจะไม่ใช่แค่กล่อมมาดิมันจะหนึ่งเพียดิเร็วเดี๋ยวคนมา
กล่อมนอนหน่อยสิ
โอ้โห
พี่ ดูเขาทำไม
ขอโทษครับคุณผู้หญิง